โอ้โห หนักมากเลยครับผม กว่าจะ เฮ้ย โอ้โห ตกกันนาครับผม โอ้หล่มเลยตีนผม โอ้โห ลุกยังไงเนาะบาดนี้ โอ้โห แย่แย่แย่จกกับรองเท้านะครับ อยู่ล็อกไหนเนาะ โอ้โอ้โห ก็สวัสดีครับผมพบกับพรานหมีนะผมวันนี้ผมก็อยู่ที่กระท่อมสาวเมินนะครับผม ซึ่งเป็นกระท่อมที่ทำเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับผมโอ้โหก็เสร็จปุ๊บคุณไอแบ็กก็มาเจิมเลยนะครับผม
ใช่
พร้อมกับ
วันนี้ผมจะมากินเสาเถียง
ไม่พร้อมกับฝนนะครับนี่โอ้โหคุณไอแบ็กก็คือมาพร้อมฝนนะครับ นู่นครับฝนอยู่ไกลๆนู่นนะครับผมนู่น หมอกก็กำลังจะขึ้นนะครับผมตอนนี้ไม่ใช่จะขึ้นนะครับมันขึ้นแล้วนะครับหมอกนี่แต่ว่ากล้องมันซูมไปไม่ได้นะครับผม เมื่อวานนี้หมอกยิ่งเยอะนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มาถ่ายนะครับผม คานะครับผมคาไปหาเห็ดผมก็เลยไม่ได้ลงมาถ่ายนะครับผม นี่โอ้สับปะรด ผมไปขี้ลักมานะนี่ ขี้ลักมาจากบนเขานะครับ
เป็นตะเปรี้ยวเลย
โคส้มหนุ่มมดเมือง แล้วก็เตานะครับผมเตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณพี่นกนะครับผมเตาผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับ สังกะสีนะครับเพราะว่าฝนตกนะผมกะบทึนะครับผม กะบทึฝนก็เลยตกแต่ว่าผมก็ที่ใส่อัน ไผ่หญ้าอยู่นะครับผมจะต่อตรงนี้ออกมานิดนึงแล้วก็ใส่ไผ่หญ้าเพื่อที่จะ กันฝนนะครับผมเพื่อที่จะบ่ให้ ฝนตกมาเสิร์เตานะครับนี่บรรยากาศก็ เสียงเขียดจีนาน้อยฮ้องนะครับผม โอ้บรรยากาศค่อนข้างจะดีมากๆเลยนี่ครับอุปกรณ์ของผมก็มีพร้อมนะครับผมเหมือนจะย้ายบ้านมานะครับ วันนี้ก็มีเมนูต้มอึ่งเอาไว้ต้มอึ่ง
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ปิ้งอึ่งนะครับผมนี่ที่ผมไปก้านมานะครับผม ผมก็ใส่ถุงมาแล้วนะครับตรงนี้ประมาณ5ตัวนะครับผม5ตัวก็ประมาณ20 บาท บรรยากาศก็สุดยอดมากเลยนะครับโอ้โหถ้าผมซูมได้ผมจะซูมให้ดูเลยนะครับผมหมอกกำลังขึ้น คักๆเลยนะครับตรงนั้นก็จะมีการไถนานะครับผม ไถนาเพื่อที่จะดำนาพรุ่งนี้นะครับผมอันนี้ของผมก็ ดำมาแล้วประมาณ 4-5 วันนะครับผมข้าวก็เขียวแล้วรอแค่ข้าว ขึ้นอีกประมาณนิดนึงนะครับประมาณเท่าหัวเข่านะครับผมก็จะมาใส่เบ็ดกบนะครับผมตรงบริเวณนี้แล้วก็เบ็ดปลาจะมาใส่ตรงนี้นะผมเพราะว่าปลาจะขึ้นมาอยู่ตรงบ่อน้ำตรงนี้นะครับผมปลาก็จะมาชุมอยู่ตรงนี้ก่อนผมก็จะมาเสือเบ็ดตรงนี้ บรรยากาศท่ามกลาง ฝนตก ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เถียงนาน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมไปหยายก้านะครับผม ก็ไปหยายก้าประมาณ90มัดนะครับไว้ตรงบริเวณนาแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะไปหยายอีกประมาณ100มัดนะครับผม ตื่นก็ประมาณตี 4ตอนนี้บรรยากาศก็ท่ามกลางเขียดน้อยนะครับผมหลังจากที่ฝนตกนะครับผมเมื่อกี้ฝนตกแต่ว่าผมถ่ายหมอกให้ดูไม่ทันนะครับเพราะว่า พาเริ่มพาดังนะครับผมก็เลยถ่ายให้เบิ่งบ่ทันนะครับ นี่จะเป็นเสียงเขียดน้อยนะครับ ผมก็ได้กบมานะครับผมกบหนึ่งตัวกับโพดหนึ่งอันหนึ่งตัวนะครับผม เตาก็ ในการอยู่นะฮะ มาครับผมบัดที่นี่ ก็จะเป็นการทำกับข้าวนะครับผม วันนี้ผมก็จะเสนอเมนู เห็ดอย่างเกาะ
เห็ดผึ้งขม
เห็ดเพิ่งขมนะครับผม
เป็นเห็ดผึ้งยูคาผม
บ้านแต่บ้านผมเอิญนั่นเห็ดเพิ่งไหน
ว่า
แมน อันนี้เราก็จะใส่อันนี้เครื่องปรุงผมปรุงมาตรบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมีข้าวเบอร์นะครับเป็นข้าวเบอร์มีปลาแดะนะครับผมแล้วก็มีผงปรุงนัวนะครับผม ก็เราก็จะใส่ลงไปอย่างนี้
ผมต้องแปลไหมเนี่ย
อ๋อไม่ต้องแปลครับผมน่าจะ FC น่าจะรู้อยู่นะครับผม
ก็คือเป็นข้าวเหนียวแช่นะผมแล้วก็มีพริกมีปลาร้าแล้วก็มีผงชูรสนะผม
ใช่ครับ ใช่ ตอนผมอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ มานะครับแล้วทีนี้ผมก็จะคลนนะครับผมถ้าเป็นข้าวเหนียวถ้าไม่คลนก็คือ
มันจะติดหม้อติดก้นหม้อ
มันจะติดหม้อนะครับผม
แล้วมันจะไหม้นะครับผม
ใช่เราต้องคลน หรือคนนะครับผมพูดง่ายๆก็เป็นคนนะครับ
มนุษย์ได้ไหม
โอ้ได้ครับผมจัดไปได้เลยอันนี้ก็คือ คนเสร็จปุ๊บ ก็คือต้องใส่เห็ดทันทีนะครับผม
เออ ผักติ้วด้วยนะให้รสเปรี้ยวนะ
ผักติวเสือนท้ายๆนะครับผม อันนี้เป็นภาษาพูไทยนะครับผมเป็นภาษาบ้านผมเองนะครับ อันนี้จะต้มจากน้ำเนี่ย
โอ้ลายเลย
อ๋อ มันโอ้น่าจะเศร้าขมแล้วล่ะครับ
เศร้าขมแล้วแต่ว่ามันสิขมตอนกินน้ำ
อ๋อ ก็ประมาณนี้นะฮะ
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่ต้มอันนี้คือบอกก่อนว่าผมต้มมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ต้มเนี่ยมัน จะขมมากๆนะครับผม
โอ้ได้การอยู่ได้การอยู่แล้วก็ จะเสนออีกหนึ่งเมนูนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้เห็ดไหมปิ้งอยู่ ปิ้งอึ่งนะครับผมฤดูกาลนี้ก็คือบ้านพรานหมีจะมีอึ่งอ่างเยอะมากนะผมก็ต้องไปหาการอึ่ง
เฮ้ยพานหมีแมงเม่าลงหม้อเนี่ย
ฮะ โอ้ยแมงเหมาบินเข้ากองไฟแล้วอันนี้ไม่บินเข้ามอแล้วนี่ เหมือนธรรมดาธรรมดาว่ากินแล้วเป็นแซ่บเลยแต่ก่อนนะผมโค้กินอยู่ได้
ผมก็กิน แมงเม่ากินเยอะไม่ได้ผมมันเมาแล้วคุณเคยเมาแมงเม่าไหม
โอ้ บ่เคยครับผมเพราะว่าผมกินแค่ กระจิบกระจอยนะบ่ได้กินหลาย
ผมเคยเมานะแมงเม่าเนี่ย
ว่าลองซิมเบิ่งน้ำมันก็ได้ หอมปลาร้ามากครับผมเพราะอันนี้นะ
อ่า
บอกเลยครับว่าเป็นปลาร้าที่ผมไปย่อผู้สาวแล้วก็ ให้เขาเอาปลาแดะเธอนะครับผมจริงๆคืออยากได้ปลาแดะนะครับ
อ๋อไปจีบสาวแล้วคุณก็เอาปลาร้าเข้ามาแล้วคุณก็ทิ้งเขา
บ้าหมายถึงว่าผมอยากได้ปลาแดะผมก็เลย ทำท่าไปจีบแล้วก็ให้เขาเอาปลาแดะให้นะครับผม
แล้วคุณก็เลิกจีบแล้วก็ไม่ติดต่อเขาอีกเลย
ใช่ก็ไปหยอกอยู่ครับหยอกผู้สาวตึกสะดุ้ง เฮ้ยแซฟอีกแล้วนี่ รอให้มัน สุกประมาณ1 นาทีนะครับผมแล้วค่อย
อ่า
กินแล้วค่อยเอาออกมานะครับ
ก็ไม่นานเนาะเพราะว่าเห็ดมันต้มสุกแล้วนะครับ
ใช่
ถึงอ่างนี้พรานหมีไปจับมาเมื่อคืนเนาะ
ใช่ครับผมไปจับมาเมื่อคืน
อ่า
โอ้ได้เยอะนะครับเมื่อคืนได้เยอะมาก
นี่ ผมก็บ่นอยากกินอึ่งอ่าง หลายครั้งแล้วผมพรานหมีก็ไม่เอามาให้กินสักทีครับอันนี้เพิ่งได้กินนะผม
รอบนี้ได้กินนะครับผม
โอเคก็เดี๋ยว รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะใส่พวกผักพวกอะไรลงไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะย่างอึ่งอ่างครับ นี่ครับ ไม้ที่จะทำเป็น ไม้หนีบอึ่งมาย่างก็นี่ครับผม ก็ไผ่ข้างๆนี่ครับ
มีครบทุกอย่างนะผมอยากกินแกงหน่อไม้ก็หาได้เลย
นี่แต่ว่ากอไผ่นี่ไม่ใช่กอไผ่พรานหมีนะผม <laughs> โอเค
ก็ ง่ายๆครับผมจริงๆก็คือไม่มีเหล็กย่างก็เลยต้องใช้แบบ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมเม็ดไหมปิ้งไว้ทาได้
โอเคเดี๋ยวรอติดตามครับผม
มาครับผม ตอนนี้ผมก็จะจัดปิ้ง โพดปิ้งอึ่งนะผมปิ้งอึ่งผมมี อยู่2ปิ้งนะผมที่ผมไปจัดมาเมื่อคืนนี้นะผมไปกลับไปงมประมาณฮอต 3-4 ทุ่มนะครับผมอันนี้เราก็จะโรยเกลือแล้วผมก็บ่เคยกินปิ้งจักเถือนะครับผม เพราะว่าผมเคยกินแต่ ต้มนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกครับผมที่ กินย่างอึ่งบริเวณเถียงนาน้อยนะครับผมแล้วก็ฟังเสียงกบเสียงเขียดนะครับผม
ไม่จริงๆจริงๆพรานหมีไปจับเมื่อคืนเนี่ยได้เยอะครับผมแต่ว่า
เยอะ
ส่วนหนึ่งคือพรานหมีกินสดหมดแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม อันนี้ผมก็ต้องย่างอยู่นี่นะครับเพราะว่าตรงบริเวณนี้นะ มันเป๊ะนะครับ มันเป๊ะก็เลยต้องย่างบ่อนเดียวนะครับ โอเคซิกแรกครับผมย่างอื่นก่อน
นี่ครับผมทำเตาก็ทำผลหลังคานะครับผม นี่หลังคาไม่คุ้มนะครับผม
เป็นแต่สุกอยู่บ่นี่
ถูก มันสุกแล้วเนี่ย
ถ้าปิ้งบ่สุกอะมันสิเมามันสิเบ้อ เราต้องปิ้งให้มันสุก สุกจุกกระแดงโหเลยนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ เออว่าตัวนี้สุกแล้วนี่
สุกแล้วถ้าสุกกว่านี้มันจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย
อันนี้ได้ซะ อันนี้แม่สุกก็สุกเลย สุกก็จัดมาเลย
ไปไปไป
สุกก็จัดแล้วเนาะโอ้เฮ้ย อันนี้ก็แล้วเลยเด้อนี่แกงเห็ดนี่
ผมไปเตรียมที่ใส่ก่อน โอ้แกงเห็ดก็เสร็จแล้วนะครับผม
เสร็จแล้วแกงเห็ดเสร็จแล้ว
น่ากินน่ากิน
แต่ว่าขมอีหลีเลย
เหรอ
เห็ดขมจริง กับข้าวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นเห็ดขมจากเต่างอยครับผมเป็นเห็ดขมจากบ้าน คุณแอร์แบ็กแพ็กกระเป๋านี่เมียครับผมเดี๋ยวผม
ไม่มีเมียนะครับผม
จะซีมให้เบิ่งนะครับ
อาจจะมีขมนิดหน่อย
ขมบ่ได้ขมนิดหน่อยขมจริงๆนะครับผม
อันนี้ขนาดต้มมา
ไปผมกินข้าวด้วยกันนะฮะ ไฟก็ค่อนข้างจะมืดหน่อยครับเพราะว่ามีไฟก็ ไม่พอใช้นะฮะ
อึ่งอ่างครับผมย่าง
เดี๋ยว <laughs> คือมีแม่งเหมาน้ำเนี่ยนี่โอ
โอ้
้ ย
แมงเม่ามาตอมไฟมันบินลงครับผมโอเคโอเคไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวแมงเม่าลงอีกครับผม <laughs> กินข้าวครับผม
เห็ดขม เพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตนะครับผมเพราะว่าปกติผมก็ไม่เคยกินเห็ดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ
จัดไป
ขมสมชื่อ
ผมอำลำ
แต่ว่า มันต้องยัดข้าวเหนียวใส่นะครับผมถ้าไม่ยัดข้าวเหนียวใส่มันก็คือ จะขมมากๆใช่ครับผมกินข้าวด้วยกันนะฮะ
ตอนนี้แมงเม่าแล้วผม แต่ กลิ่นมัน
ดำหน้ามัดจะโทเลอแอนกันจอนโลกานะ
มัด5 บาท
โอ้คือเห็นประโยชน์อัน ว่าสิเราถามอยู่นะมะเราถามเมื่อเช้านี่ว่าอันถามปาลีอัน มัดจากบาทเป็นโลกาเนาะวะ เห็นเพื่อถามในเฮือนเขาดอกเมื่อกี้นี้นะ
แล้วมาดำนี่ห่างเขาไปตัดแล้วบอก
เพิ่นที่ไปตัดอยู่เฮือหน้าผู้ โอ้โห หนักมากเลยครับผม กว่าจะ เฮ้ยโอ้โห ตกกันนาครับผมโอ้หล่มเลยตีนผม โอ้โห ลุกจังไดเนาะบาดนี้ โอ้โหแย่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 ครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อนครับผม ตอนนี้ผมตกข้างหน้าละ โอ้ โอ้ลุกบ่ได้ซ้ำครับผม โอ้โห รองเท้าผมก็จมดินครับผมโอ้โห ต้องได้จกนะครับผม โอ้ยเนาะ ได้จกกับรองเท้านะครับ อยู่ล็อกไหนเนาะโอ้โอ้โห ไม่ได้ใส่บูทมานะครับผมคิดว่ามันจะไม่หล่มขนาดนี้นะครับผม ตะกร้าผมนะครับผมไป คนละทิศละทางนะครับผมนะ เฮ้ย มันหล่มนะครับมันหล่ม โอ้ยผลพาดีคักครับผมปีนี้เบิ่งกว่า น้ำไหลห้องโทมไห้โทมคันนะครับผมนี่ เบิ่งกว่าอันนี้ก็ล้นคันเพะๆนะครับผม อันนี้จะเป็นหลังช่วงฝนตกนะครับผมเป็นหลังช่วงฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับผมเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งนะครับผม มื้อนี้น้ำก็เลยมี แล้วก็จะมีชาวไร่ชาวนานะครับผม ที่ ลงมาป้านคันไร่คันนานะครับก็ถือเสียมจกคนละด้ามคนละด้ามมา ป้านคันไร่คันนานะครับผมเพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ ดำนานะครับผม ไปผมก็สิเอากระต่าขึ้นไปเว้นแล้วนะครับผมผมก็ได้ย้ายก้าแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ภารกิจของผมมื้อนี้ก็คือมาย้ายก้าเว้นนะครับผมเพื่อที่จะจ้างคนงานนะครับ มาดำนาสำหรับมื้อนี้นะครับผมไฮนี้ก็อยู่กลางไฮเลยนะครับผม ไฮเดี่ยวโดดๆนะครับ แล้วก็จะมีไฮนึงก็อยู่ข้างหน้านะครับผม ปีนี้บ่ได้กินลูกกบลูกเขียดเลยนะครับผมปกติจะได้กินลูกกบลูกเขียดตามไฮตามนาแบบนี้นะครับผม แต่ว่าปีนี้ฝนตกลานะครับผมก็เลยบ่ได้กินนะครับ ก็จะแค่ได้กินก็ได้กินอยู่ตลาดนะครับผม ไปขึ้นรถดีกว่าครับผม โอ้ เหนื่อยครับผมเหนื่อยแต่ ต้องอดทนนะครับผมเพราะว่า เราเป็นลูกชาวนานะครับผม ก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับผม ตื่นแต่เช้ามาใหญ่ก้านะครับผมผมก็มาตั้งแต่ตี 5นะครับผม มาตั้งแต่ฝนยังตกรินนะครับตอนนี้ฝนก็ เซาแล้วนะครับผม เมื่อเช้านี้ก็หมอกหลายๆนะครับผมแต่ว่าเผื่อผมสิมาแต่นานะครับผมเพราะว่า เผื่อมาแต่ หาคุณแอร์แบ็กนะผมเพราะว่าคุณแอร์แบ็กมาแคมปิ้งด้วยเมื่อคืนนะครับผม ผมก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็ มา ยายก้านะครับผม นี่ก็ยายเสร็จแล้วแล้วก็ พอรอให้ คนงานนะครับผม กสิมาดำนานะครับผม ถ้าเช้าๆแบบนี้ก็จะได้ยินเสียงรถไถนะครับผมรถไถก็กำลังลงมาเพื่อที่จะ มาปั่นนานะครับผม ปั่นนาอันนี้คือเป็นนาหวานนะครับผมที่เขาหว่านมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม กสิประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นนาดำนะครับผมนาหวานกับนาดำมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ ข้าวนะครับผมนาดำมันก็ ทางบ้านผมมีความเชื่อว่าถ้าเป็นนาดำมันจะได้ข้าวเยอะกว่านาหวานนะครับผมแต่ว่านาหวานมันน่าจะสบายกว่านะครับผมมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับผม นาดำกับเผื่อสิหวานกาตกกาแล้วก็มาไถหุด นู่นนี่นั่นนะครับผมแต่นาหวานคือหวานเธอเดียวแล้วก็จบเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีน้ำนะผมถ้านาหวานบ่มีน้ำนี่ก็คือ มันจะมีหญ้านะผมเราจะเสียเวลาลงมาลกหญ้านะครับผม อันนี้คือข้อเสียนะครับผมแต่ข้อดีคือสบาย หวานเธอเดี๋ยวจบเลยนะครับผมแล้วก็ต้องมาลุ้นว่ามันสิอ้อหรือว่าอ้อนะครับผมไป ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามการรับชมมาจนจบคลิปนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมส่วน EP นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน EP หน้าครับผม ดำหมดเลย
มือที่ดำยกกาท่านพ่อ
โอ้ อันนี้ปั้นแล้วสบะ
ปั่นเร็วแล้วพร้อมโตแล้ว
โอ
ยก้ปั่นว่านนี่ ท่านมาเอาเงินอยู่
ป้าปั้นทามสิบ่แข็งสบะ
โอ้โห
ตั้งแต่มือฮื้อพู
แล้วว่ามือพี่ก็ บ่เก่งเดี๋ยวก็ ปั้นฟ้าไว้
อ๋อ
กินนี่เขาค่อยเก่งได้ โชว์ยาวไอ้ชื่อ
อืม
โอ้
โอ้ยบัดตอนปั้นพอประมาณซับหญ้า บัดปั้นแล้วจังมา
โอ้มันยากนะผู้
ฮะ
ยากจะหน้าเท่งผู้
โอ
จะขนาดหน้าเท่งผู้
้ นั่นแหละหน้าลายเลย
โอ้ยหลานเอ้ย
<laughs>
ผู้ไอ้ผมมันกระโดดใช่ปะ
อืม
โอ้ย